สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม Jantakong Short News ในคลิปนี้นะฮะเราจะมาดูสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมหลังจากนัดแรกนะครับผมที่เขาลงเล่นให้กับแมนยูไปนะฮะก็ถล่มนิวคาสเซิลไป 4-1 นะฮะสถิติของเขาจะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยครับผมก่อนอื่นนะฮะผมดูจากเว็บของ premierleague.com นะครับอันนี้เป็นเว็บของ Premier League โดยตรงนะครับรับรองว่าแม่นยำแน่นอน 100% นะครับผมก็ดู stat กันก่อนเลยนะฮะยิงไปทั้งหมด 2 ประตูนะครับผม Goal per match นะครับผมก็เป็น 2.0 อยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งลงไปนัดเดียวนะฮะเราก็ยิงได้ 2 ประตู ยิงประตูด้วยเท้าขวา 1 นะฮะด้วยเท้าซ้าย 1 นะครับผมคือยิงประตูอย่างละ 1 นะฮะแม้แต่ลูกที่ยิงเท้าซ้ายเนี่ยท่านผู้ชมที่ดูเกมอาจจะเห็นนะยิงลอดขาผู้รักษาประตูนะครับผมสุดยอดนะฮะต่อมาก็เป็นการยิงนะผมการยิงทั้งหมด 6 ครั้งนะครับผมตรงกรอบ 2 ครั้งได้ทั้ง 2 ประตูนะครับถือว่าค่อนข้างคมนะฮะ แล้วก็การส่งบอลนะครับผมมีทั้งหมด 45 ครั้งนะครับแล้วก็ pass per match 45.0 เหมือนกันนะครับผม ก็ยังไม่เป็นค่าเฉลี่ยนะฮะอะไร per match พวกนี้นะครับเพราะว่าเพิ่งลงได้นัดเดียวนะครับผม แล้วก็ดูการป้องกันกันบ้างนะผมก็บล็อกลูกยิงไป 2 ครั้งนะครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็เป็น สถิติเล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะลงนัดแรกให้แมนยูในฤดูกาลนี้ไปนะครับผมโอเคใครชอบ Short News อย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ